สวัสดีค่ะ พี่ออมนะคะจากช่อง Mama Bear Studios ช่องหนังสำหรับคนรักหนัง คลิปนี้นะคะก็เป็นคลิปแจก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 นะคะ ก็จะมีอะไรมาแจกกันโว้โว้ อะไรกันเนี่ยเอาผิดด้าน โว้โว้ โว้โว้ นี่นะคะอันนี้ที่รักของพี่ออมนะคะ ก็มาพูดกันก่อนว่า เก่าสืบสาวราวเรื่องนิดนึง ก็เพราะว่าตอนนี้นะคะช่องของ Mama Bear Studios มีผู้ติดตามถึง 50,000 คนแล้ว yes ขอบคุณมากนะคะทุกๆคนก็คลิปนี้นะคะพี่ออมก็อยากจะมาขอบคุณทุกคนที่คอยติดตามกันนะคะ แล้วก็คอยมาเม้นว่าแบบเอ้ยเม้นแรกเม้นสองหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะ แล้วก็มีคนที่ให้ติปพี่ออมด้วยนะคะ ผ่านทาง Streamlabs พี่ออมก็ต้องขอบคุณมากๆเลย แต่ถ้าคนที่คิดว่าเฮ้ยถ้าเราไม่ได้ให้ไม่ได้ support ก็ไม่เป็นไรค่ะ แค่มาดูช่องพี่ออม แค่ติดตามช่องพี่ออม แค่คอยมาคอมเมนต์กันเนี่ย พี่ออมก็มีความสุขมากแล้ว แค่นี้ก็เป็นการสนับสนุนช่องเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วมีอีกอย่างหนึ่งที่พี่ออมประทับใจนะคะ ในการทำช่องก็คือส่วนใหญ่แล้วเนี่ยคนที่คอมเมนต์อะไรต่างๆนะคะ ค่อนข้างจะน่ารักสุภาพนะคะ แล้วก็ พูดคุยกันด้วยเหตุผลนะ ถ้าคนไหนที่เป็นแบบนั้นนะพี่ออมก็ต้องขอบคุณมากๆเลย ก็ทำให้รู้สึกดีนะคะ ก็เหมือนเป็นชุมชนเป็นที่แห่งหนึ่งที่เราสามารถพูดคุยเรื่องหนังกันได้นะคะ โดยไม่ต้องตีกันนะคะ ไม่ต้องด่ากัน ในเนื่องในโอกาสนี้นะคะไหนๆเราได้ 50,000 แล้วพี่ออมก็จะแจก แต่พี่ออมยังไม่แจกทั้งหมดนะ แต่จะแจกเล่มที่ใหญ่ที่สุด ก็คือ PLANET HULK yes อันนี้นะคะ ใส่ชุด Gladiator มาพร้อมเลยนะคะ วันนี้พี่ออมไปช้อปปิ้งมา หมดไป 150 เหรียญนะคะ คือเงินที่ได้จาก YouTube เนี่ย มันได้ไม่เยอะหรอก เดือนหนึ่งก็ 30 เหรียญนะ พี่ออมก็เอามาไม่ซื้อตั๋วบ้าง ก็แจกของบ้างนะคะ ไม่ค่อยเหลือเท่าไหร่นะ แต่ทำเพราะใจทำให้เพราะใจจริงๆ แล้วคนที่ติดตามกันด้วยใจนะคะ ก็นี่เลย เอาเล่มนี้ไปเลยนะคะ มีมูลค่าทั้งหมด 35 เหรียญนะคะ ประมาณพันหนึ่ง แล้วก็พี่ออมมีรางวัลปลอบใจให้อีก 2 รางวัลนะ ก็คือ Pin Size Heroes นะคะ ของ Spider-Man ข้างในเป็นตัวอะไรก็ไม่รู้ แล้วก็ไปลุ้นกันเอาเองนะ วิธีการร่วมกิจกรรมนะคะ ก็ง่ายๆเลยแค่ subscribe ช่องพี่ออมนะคะ ติดตามกันนะ แล้วก็คอมเมนต์ว่าติดตามพี่ออมมาตั้งแต่คลิปไหนนะคะ และทำไมถึงติดตามกัน สามารถคอมเมนต์ด้านล่างเลย จะเขียนอะไรก็ได้ก็แบบ เพิ่งมาติดตามครับ เพราะว่าเพิ่งแจกก็ได้ หรือว่าคนที่ติดตามมานานๆก็ได้ เดี๋ยวพี่ออมจะสุ่มแจกนะ 3 รางวัลนะคะ ทำกันง่ายๆเลย อันนี้ง่ายมาก ก็เดี๋ยววันนี้พี่ออมจะ คืนนี้พี่ออมจะกลับเมืองไทยแล้วนะคะ ก็ อยากกลับก็คิดถึงเมืองไทยอยู่พอสมควร แล้วก็เล่มพวกนี้นะ เดี๋ยวจะแจกทีหลัง รอกันนะคะ มีเล่มสไปดี้ แล้วก็ที่รัก แล้วก็ Star Lord นะ ส่วนมีอีกเล่มหนึ่งที่พี่ออมทำกิจกรรมไปเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ว่ายังไม่ประกาศ ยังไม่หมดเขตนะคะ หมดเขตสิ้นเดือนนี้นะ พี่ออมจะประกาศวันที่ 30 มีนา เล่ม Old Man Logan นะคะ ถ้าอยากได้เล่มนี้นะ ไปแชร์คลิปรีวิวหนังโลแกนนะคะ ลุ้นกันลุ้นกัน ส่วนเล่มนี้นะคะกับอันนี้นะ พี่ออมจะประกาศรางวัลนะคะ ในวันที่เท่าไหร่ดี ในวันที่ 15 เมษายนนะคะ จะไปประกาศนะคะ รางวัลกันในเพจ Mama Bear Studio นะ ทาง Facebook เดี๋ยวยังไงพี่ออมใส่ลิงก์ไว้ให้ด้านล่างละกันนะคะ อ้อมีอีกอย่างหนึ่งก่อนที่พี่ออมจะลืมนะคะ หาก่อนหาชื่อก่อน คุณพลฤทธิ์สุขกรุง สุขรุ่ง ออกเสียงผิดยังไงขออภัยด้วยนะ คนนี้นะคะ มาเม้นแรกใน2คลิปที่ผ่านๆมานะคะ แล้วเม้น2ก็มาบอกด้วย คือลงปั๊บ เม้นปุ๊บเลยอ่ะ คือแบบเร็วมาก แสดงว่าคนนี้นะคะ กดกระดิ่งกิ้งกิ้งกิ้งนะ ยังไงพี่ออมขอบคุณมาก ขอบคุณยังไม่พอนะคะ ให้คุณพลฤทธิ์เนี่ย ติดต่อพี่ออมมานะทาง Facebook เดี๋ยวพี่ออมจะส่งเสื้อยืดหนังไปให้1ตัวนะคะ ยังไงอย่าลืม message มาหาพี่ออมใน Facebook นะ ระบุตัวตนด้วยนะคะ เดี๋ยวพี่ออมส่งของไปให้ โอเค คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ พี่ออมแค่อยากจะขอบคุณทุกคนที่ทำให้ช่องเล็กๆแห่งนี้นะคะ ทำให้คนที่แค่เป็นแฟนหนังเฉยๆที่ชอบพูดคุยเรื่องหนังเนี่ย สามารถช่องเติบโตมาได้ถึง 50,000 คนนะ ขอบคุณมากๆเลย พี่ออมก็จะพยายามพัฒนาช่องนะคะ แล้วก็พยายามจะหาเนื้อหาอะไรใหม่ๆมาให้ด้วย โอเค คลิปนี้พี่ออมไปก่อนนะคะ แล้วถ้าดูคลิปนี้จบแล้ว ก็อย่าลืมไปดูคลิปอื่นๆของช่องพี่ออมนะ ก็จะปล่อยคลิปใหม่ๆทุกสัปดาห์เลย ติดตามกันได้ที่ช่อง Mama Bear Studio ช่องหนังสำหรับคนรักหนัง แล้วเจอกันค่ะ บ๊ายบาย